สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบริการที่พบปะสังสรรค์อีกแล้วนะคะสำหรับเวทีวาไรตี้แซ่บแซ่บซาซา
ราตรีสโมสร
ทานโทษฮะ คุณหนีน้ำท่วมไปเที่ยวเกาะแล้วฮะ
ใช่สิบ้านฉันท่วมไปแล้วนี่ จริงไหมกันชัย
น้องนางฟ้าพาผมขึ้นสวรรค์ครับ
เป็นไง
น้องนางฟ้ากำลังพูดถึงคู่พระคู่นางที่บอกว่าโหที่กำลังฮอตฮิตตอนนี้
ที่สุดอะนะ
เอาพบกันเลยดีกว่า
มานะ
มาเลยค่ะน้องญาญ่าแล้วก็คุณณเดชน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะวันนี้นี่ขอบอกว่า
อันนี้สายชนใช่ไหมอันนี้สายไปแล้วนะที่จะไปยุ่งกับน้องเขาสายไปแล้ว
เดี๋ยวดิ ผู้ประสบภัยซอยเดียวกันเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน
ไปเลยไปเลย ไปเลย
ทำไมทำนางฟ้าผมอย่างเงี้ย
ได้ยินไหมพูดว่าอะไรนะ
นางฟ้าไม่ต้องไปเห็นนางฟ้าธรรมดาต้องมาตอนฝนตกด้วยฟ้าผ่าจนดำเลย
พอกันที
ต้องบอกว่าฮอตฮิตเหลือเกินละครเขาน่ารักมากเหลือเกิน
ครับ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะณเดชน์
ต้องบอกว่าช่วงสถานการณ์น้ำท่วมนี้ถือว่าดีมากๆเลยฮะ
ไปไหนคนทักเลยไหมเกลียวกราว
ทักครับสายชนสายชนไม่เอานางฟ้ามาด้วยเหรอครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วญาญ่าเป็นไงลูก
ดีค่ะก็ไปไหนก็มีแต่คนเรียกว่านางฟ้า
นางฟ้า
เคยขึ้นelevator เขาเรียกว่าอะไรนะคะลิฟต์ใช่ค่ะขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์แล้วไง
แล้วหนูกดไปชั้น3ค่ะแล้วตอนที่หนูกำลังเดินออกไปพี่ผู้ชายเขายืนอยู่ข้างหลังแล้วเขาแอบกระซิบว่าอ๋อนึกว่าจะไปชั้นสูงกว่านี้นึกว่าจะไปสวรรค์
รู้ไหมว่าละครเรื่องนี้มันทำให้แบบว่าเราแบบชุ่มชื่นหัวใจในช่วงแบบว่าภาวะภัยพิบัติตอนนี้นะได้เฝ้ารอดูเขาแบบว่าอู้หยอกล้อหยอกเอินกันมีความสุขมากสำหรับนางฟ้ากับสายชนแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยดิฉันเชื่อว่าหลายคนเหมือนดิฉันอย่างหนึ่งคือเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ณเดชน์จะถอดเสื้ออีก มันถอดเสื้อเยอะมากเลยนะณเดชน์
ใช่ก็ด้วยความที่มันเป็นชาวเกาะด้วยครับชาวประมงแล้วก็ โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็แบบว่าไม่กลัวแดดอยู่แล้วก็ถ้าอยากให้ถอดก็ถอดเลย
ได้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
แต่ได้ข่าวว่าก่อนที่คุณจะต้องถอดเสื้อทุกครั้งคุณต้องมีแบบว่าแป๊บหนึ่งขอก่อนฮึบฮึบอย่างงี้
ฟิต
ใช่ครับก็ต้องวิดพื้นซิทอัพด้วยครับผม
ขยันมากเลยค่ะ
ทุกวันเหรอ
ทุกครั้งที่ต้องถอดเสื้อครับ
มันช่วยทันเหรอวิดปั๊บฟิตเป๊ะ
ก็
ไหนลองถอดแล้ววิดให้ดูสิจ้ามา
พี่คะทำไมไม่เกียรติแขกรับเชิญนี้คะจะวิดกับพื้นยังไงมาเดี๋ยวพี่นอนลงเอง
จะยอมเป็นพื้น
ผมก็ไม่อยากจะพูดนะระหว่างที่น้ำท่วมบ้านพวกพิธีกรเนี่ยพิธีกรมันดูหาเศษหาเลยยังไงไม่รู้
ก็จะพูดถึงเรื่องน้ำท่วมมีคำถามมาถามคุณณเดชน์หน่อยอันนี้ผมดูในจากทวิตเตอร์นะเขาบอกมาเลยว่าจริง ๆ แล้วคุณณเดชน์ปีที่แล้วเล่นชื่อไฟไฟก็มา
บ้านเผาเมืองอีก
พอมาปีนี้ชื่อสายชนน้ำมาเลย ปีหน้าจะชื่ออะไรเขากำลังเฝ้าระวัง
ชื่ออาทิตย์ครับผมชื่ออาทิตย์
เอาร้อนกันสับแลบ
ไม่ก็เอาความร้อนมาดับน้ำไงน้ำจะได้ระเหยขึ้นไป
สรุปแล้วคือชื่อมีชื่ออาทิตย์นะ
อาทิตย์
ก็ต้องรอดูต่อไปจะร้อนยังไงบ้างแล้วกัน นะฮะแต่พูดถึงละครเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่าณเดชน์นี่มีการสอนน้องญาญ่าเล่นอุ๊กอุ๊กคูเลเล่อุ๊กอุ๊กเนี่ยมีฮะ
ใช่
ยังไงนะ ให้เล่นโชว์สักนิดหนึ่ง
อาจยังไม่เห็น ว่ารักมากมาย อาจยังสงสัย ผู้ชายคนนี้ ผมผิดคีย์ไหม
ผิดค่ะ
โอเค
ต้องถามญาญ่าดีกว่า เวลาเขาสอนเพลงอะไรยังไง ญาญ่าเล่นเป็นไหมยังไง
เด็กปั้นเด็กปั้น
นี่
นี่ไง
ตลก
ไม่ หนูก็เล่นไม่เป็นหรอกค่ะ
ไม่หมายถึงว่าเราก็ร้องเล่นกันในตอนพักเบรกตอนถ่ายละครถ่ายอะไรอย่างงี้
จริงก็ไม่ได้เล่นเป็นเพลงแค่แบบบรรเลงปกติ
ก็สนุกสนานเล่นบางทีก็
เล่นเป็นเพลงค่ะแต่เล่นแค่เพลงเดียว
เพลงอะไรเพลงอะไรของ
ก็เพลงเมื่อกี้เนี้ยค่ะ ตอนที่อยู่ที่กองแล้วถ้าทุกคนแบบเหนื่อยหรือว่าเหงาหรืออะไรก็จะมีพี่ณเดชน์มาคอยเล่นเพลง ก็ถือว่าเป็น
entertainer
ใช่
แต่ในความเป็นจริงสารภาพมาเถอะเขาบอกกองรำคาญ
ว้าย
จริงๆเขาบอกว่ากองถ่ายรำคาญเพราะอะไร
ยูกิเลเล่ไม่รำคาญค่ะพี่เขาเล่นเก่ง
แล้วเขารำคาญอะไรณเดชน์
คอร์เน็ตครับ
คืออะไรนะ
คอร์เน็ตฮะคอร์เน็ตก็จะคล้ายๆกับทรัมเป็ตครับ
ยังไง
อยากเล่นครับก็เลยแบบซื้อมาเล่นครับผม
อ๋อ
แล้วก็เป่าไปเรื่อย
เป่าไปเรื่อยครับเป่าไม่เป็นเพลงหรอกครับ
แล้วคนในกองว่าไงยาย่า
คือปกติพี่ณเดชน์เขาจะเป็นคนที่พก เครื่องดนตรีไป
เขาจะมี prop ติดตัวตลอด
ไม่ว่าเป็นยูคูเลเล่หรือว่าเป็นบันโจค่ะ
มีบันโจด้วย
โจด้วยค่ะ
บรรลัยมากเลยพี่
<laughs>
แล้วก็จะมีไอ้ cornet อะค่ะแล้วทุกคนก็จะลุ้นยืนอยู่ข้างนอกรถตู้ ตอนที่พี่ณเดชน์เดินมาเดินไปข้างหลังรถ พี่เขาจะเอากล่องอะไรออกมาจากหลังรถ ถ้าเป็น cornet อันนั้นอะทุกคนจะ ไม่
มีไหมมีไหมเอามาปะอันนี้อะไรนี่อะไร
อันนี้เบนโจฮะเบนโจก็ เล่นเงี้ยฮะ
อ๋อมันก็เพราะดีนะ
นี่ไง
บ้า
ไปลองดิลองดิ
เพราะจริง
ประมาณนี้ผมก็ไม่ได้เก่ง
มันคือเพลงอะไรครับเนี่ย อ๋อนี่ได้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 
เฮ้ย
โอเล่
ใช่ป่ะเขาต้อง
ใช่
คือพกอันเนี้ยไปกองตลอดเวลา
ก็มีก็เปลี่ยนสลับกันไป
เปลี่ยนไปบ้างแต่ถ้าเจอ cornet แล้วก็
ทุกคนจะบอกไม่ต้องออกมาแล้วนะอะไร
มันจะดังแบบแป๊ม
คือ
เป่าไม่เป็นด้วยไงฮะ
ตอนที่ไปถ่ายที่เกาะอันนั้นนะคะคือเราจะมีบ้านที่แต่งหน้าทำผมเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ทุกครั้งที่พี่เขาเอามาทุกคนจะไล่ออกจากบ้าน แล้วก็ให้ไปเป่าไกลๆใกล้ๆภูเขาให้เป่าให้ลิงฟังนะคะก็จะมีลิงเยอะ
มี
โอ้ณเดชน์
ไม่แต่ถือว่าพี่เขาเก่งนะคะ
เออนะ
เอามาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องของญาญ่าดีกว่า เรื่องนี้นะถ่ายไปเนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับน้อง เพราะน้องเนี่ยมีครูดีมาคอยติวให้ด้วย ใครใครไหนบอกไปเลย
พี่แอนทองประสมค่ะ
ผสมมาช่วย
คือจริงๆ พี่แอนก็จะมาที่กองบ่อยเหมือนกันค่ะ ก็จะมาช่วยดูว่าเอ้ยเสื้อผ้าเป็นยังไง acting เป็นยังไงค่ะ ตอนที่เล่นเป็นนางฟ้าค่ะ คือมันค่อนข้างยากนิดนึงเพราะ ต้องเป็นเด็กเป็นความจำเสื่อมแล้วก็เป็นเด็ก7 ขวบด้วยค่ะ มันก็เลย acting บางครั้งหนูก็เล่นปัญญาอ่อนไปอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่
ก็เล่นปัญญาอ่อนไป
อันนี้ไม่ได้เป็นอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่
อ๋อเขามีหัดละครนะ
มีการหามันรับมุกกันนะ
ก็พี่แอนก็จะคอยเตือนตลอดเลยค่ะว่าdrop ลงนิดนึง แล้วพี่แอนจะทำท่าให้ดูด้วยค่ะ
เหรอ
คือจริงๆ แอนไม่ได้มีหน้าที่อะไรในละครกองนี้นะคะ แต่ว่าแค่เหมือนแบบไปขอดูงานอะไรอย่างนี้มากกว่าขออนุญาตพี่ดาว่าขอไปศึกษางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปช่วงนั้นพี่ดาก็ยุ่งๆหลายๆหลายอย่างอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่า เราก็มีอะไรนิดๆหน่อยเราก็กล้าออกความคิดเห็นนิดๆหน่อยๆได้บ้าง อย่างน้องมาเห็นเงี้ยน้องมาเจอเราก็ถามน้องเล่นเป็นไงบางทีเขาก็จะเอ๊ะเส้นแบ่งระหว่างคำว่าเป็นเด็ก8 ขวบกับ ความปัญญาอ่อนเขาก็จะมาถามแอนแบบน่ารักน่ารักมันต่างกันไงคะพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะถามแบบขำๆอะไรเงี้ยแอนก็แนะนำเท่าที่แนะนำได้ acting ไม่ได้สอนเลยค่ะญาญ่าทำได้หมดทุกอย่างแล้ววันนั้นแบบเห็นฉากเขาเล่นดราม่ากรี๊ดแต่หัวแอนตกใจเลยอะแบบ เราร้องไห้ตามเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็นั่งดูอุ้ยตายแล้วทำไมน้องเก่งจังเลยอะทำได้ทุกบทบาทสวยสดสดใสอะไรก็ได้เล่นเป็นดราม่าก็ทำได้อย่างแบบไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุ 19 จะทำได้ขนาดนี้แอนก็ติดตามงานเขาตั้งแต่เรื่องแรกของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็มาต่อดวงใจอัคนีแล้วก็เรื่องนี้ก็เห็นพัฒนาการมาตลอดก็ยอมรับว่าเป็นเด็กที่เก่ง คือแอนเห็นเด็กที่แบบตั้งใจทำงาน เห็นการแสดงเป็นเรื่องน่าเคารพเงี้ยแอนก็จะรู้สึกแบบเอ็นดูเขาอะน่าปลื้มใจอะเราก็จะดีใจแล้วก็รู้สึกดีกับเขาว่าเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจไม่ฉาบฉวยอะไรเงี้ย
แล้วไอ้ท่าเต้นประกวดแอนเป็นคนสอนป่ะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
เต้นอะไรเหรอเต้นยังไงเหรอ
เต้นระบำหน้าท้อง ก็ต้องแบบสะบัดสะบัด
อ่ะหน่อยหน่อยหน่อยโชว์โชว์
โชว์
โชว์ให้พี่หนุ่มพี่หนุ่มไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่ได้ดูหนีน้ำอยู่
หนีน้ำอยู่
โชว์โชว์โชว์คู่โชว์คู่เลยอ่ะตบมือตบมือหน่อย หนึ่งสองสาม
แล้วก็ต้องสะบัดสะบัดเยอะๆค่ะ
เออน่าเอ็นดู
ครับผม
เรื่องนี้เห็นเขาบอกว่าไปถ่ายทำเยอะที่มากเหลือเกินแต่ละที่สวยๆทั้งนั้นไปไหนกันบ้าง
อันดับแรกเลยไปเกาะสีชังครับเกาะสีชังเสร็จก็ไปเกาะห้อง
เกาะห้อง
ที่กระบี่
แล้วก็
ไประยอง ไปปรานบุรี
เกาะนมสาว
อะไรเกาะนมสาว
หาดนมสาว
หาดนมสาวหาดนมสาว
ถ้าเกาะนมสาวแล้วสายจะเป็นณเดชน์ไปกับพี่หนุ่ม
โอเคเรื่องนี้เนี่ยณเดชน์นะบอกถอดเสื้อไม่หวั่นดำไม่กลัวเพราะณเดชน์ชอบทะเลมาก
ใช่ครับเป็นคนที่ชอบทะเลมากๆ
บ้านนอกไง
ใช่ครับผมคือพูดตรงใช่ครับพี่
ปกติเราก็ไม่ค่อยเจอทะเล
ใช่แล้วก็มีเคยไปที่พัทยาก็ไปเที่ยวกับครอบครัวสมัยก่อนๆแต่ว่าพอได้มาทำงานพอได้เรียนมัธยมปลายเนี่ยก็แบบไม่มีเวลาไปแล้วพอได้แบบไปทะเลไปแบบบางทีนอกจากถ่ายละครแล้วไปทำงานที่อื่นไปสมุยไปอะไรเงี้ยชอบมากชอบมากคือเป็นอะไรที่ชอบมากจะแบบถอดเสื้อแล้วก็ถอดรองเท้าเพื่อว่าให้เท้าแตะกับพื้นทรายให้มันรู้สึกถึงว่า
นี่เรามาทะเล
แรงแม่เหล็กที่ส่งมาจากใต้พื้นแกนโลกให้มันส่งเข้ามาถึง
โอ้โห
ในจิตใจแล้วมันมีความรู้สึกว่า
จริงไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก
ทำไม
บ้านนอกไงได้เหยียบทรายแค่นั้นแหละโอ้ยเป็นจังซี่เป็นจังซี่ว่ะ เก็บทรายใส่ขวดไหมเก็บทรายใส่ขวด
แต่สนุกสนานกันมาก เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยนะฮะเข้าคอร์สมากมายเลย บอกว่าเตรียมตัวไว้สู้กับน้ำ
นี่
ยังไงฮะ
คือไป take course ดำน้ำกัน
แล้วเป็นยังไงบ้างแต่ละคนณเดชน์โอเคไหม
ชอบมากครับ ชอบมากๆ
นี่ยิ่งชอบทะเลอันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
ชอบค่ะหนูเป็นเด็กน้ำเกลือ
เด็กน้ำเกลือ
เด็กน้ำเค็ม
เด็กน้ำเค็ม
น้ำเค็มใช่
ลูกน้ำเค็ม
เด็กน้ำเกลือ
โอเค หนูก็จะชอบอยู่ทะเล
แต่ได้ข่าวว่าหนูต้องแบบว่าแก้วหูอักเสบเลยเหรอ
ใช่
รู้สึกว่าวันนั้นที่หนูไปเรียนหนูตื่นเต้นไปนิดนึงค่ะไม่ค่อยได้ฟังครูเลยตอนที่ขึ้นมาจากน้ำหนูจริงๆเขาบอกว่าห้ามเคลียร์ก่อนที่ขึ้นนะคะแต่หนูก็ ก็เลย
เปรี้ย
ใช่ค่ะแปะ
ไม่เปียนะแปะน้องของน้องเขาแปะ
เยี่ยมันแรงไป
แต่ทีมงานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นห่วงสองคนนี้มาก เป็นสารพัดโรค แต่ละคนเป็นโรคอะไรกันบ้างอะไร
ผมเป็นจริงมีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้ครับ แล้วก็โรคหืด
เป็นโรคหืด
ยาย่าเป็นอะไรไหมลูกมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ยังเป็นไมเกรนค่ะ
ไมเกรน
คือเจอแดดร้อนๆหรือว่า
ก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
นี่แต่เขาก็ไม่ save ตัวเองเลยนะเขาบอกว่าใช้ stand-in ไหมไม่ บอกอย่าโดดอย่าโดดหันไปทีสองคนโดดตุ้มลงทะเลไปแล้ว ทำไมอ่ะยังไงตอนนั้น
พี่ชวนค่ะ
อ๋อพี่อ๋อเลยเราเลยตาม
จะมีฉากบางฉากที่แบบต้องกระโดดลงน้ำแล้วเขาจะใช้ stand-in ก็เลยบอกไม่เป็นไรแค่นี้เองไม่ต้องเปลืองเงินมาก็ได้เดี๋ยวเราเล่นให้ส่วนตอนที่ไปถ่ายฉากดำน้ำกันเนี่ยก็จะไปแบบที่ระยอง ขึ้นไปบนเรือมันจะมีเรือแล้วมันมีชั้นเพดานใช่ไหมมันสูงมากมันตึกสัก2-3 ชั้นได้
นี่ก็มันนี่
สนุก
สนุกมาก
ดูดิไม่มีใครห้ามใครเลยนะ
แต่ก็เป็นห่วง
แต่ยาย่านี่ค่ะว่าโดนอำตลอดมันนอกจากจะป่วยเป็นไมเกรนแล้วยังโดนอำเรื่องอะไรแล้วใครอำ
ผมเนี่ยอำฮะแล้วก็ทั้งกองเลยพูดง่ายทั้งกองเลยฮะคือบางทีเราคุยกันภาษาไทยหรือว่าเล่นมุกไทยเนี่ยจริงๆนะแบบ ลูกครึ่งเนาะแบบบางทีแบบ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจบางทียิงมุกไทยไปก็แบบ
อยู่งงอยู่
อะไรอย่างเงี้ย
เขาขำหนูก็ขำตามแล้วก็จำไว้แล้วก็ค่อยไปถามคุณแม่ทีหลัง
อ๋อถ้าเขาขำเรา
ขำตามเพราะว่าจะได้อยู่ในสังคมเดียวกันไง
จริงๆอาจจะไม่รู้
ใช่ค่ะแล้วเขาจะให้หนูพูดเร็วๆพูดติดต่อกันแล้วสุดท้ายคำผวนมันก็ผวนเองอะค่ะ
มันก็ออกมาไม่ต้องผวนเลยแล้วหนูเวลาไปถามแม่แล้วแม่ว่าไง
บางทีหนูก็ไม่ถามนะคะบางทีหนูก็เอามาใช้เลย หนูเห็นว่าเขาพูดกันก็เลย
เอาด้วย
ตอนที่คุณแม่ขับรถคันนั้นมาแซงหนูก็ คุณแม่
อ๋อเหรอ อ๋อทำไมดู
แล้วคุณแม่ถามว่าเรียนมาจากไหนอ๋อเรียนที่กองที่เขาสอน
แต่จริงๆญาญ่าถือว่าถูกแกล้งบ่อยทำไมพี่ณเดชน์ไม่คอยดูแลหน่อยน่าจะปกป้องสักนิดนึง
ผมจะเป็นฝ่ายซ้ำเติมมากกว่าจะเป็นกองสนับสนุนแต่บอกเขาอยากรู้ว่าอะไรอะคะอะไรครับผมก็จะแบบไม่บอก
อ๋อใช่
โดนอะไรบ้างยาย่าโดนณเดชน์แกล้งอะไรบ้าง
อ๋อนี่ค่ะหนูรู้แล้วค่ะว่าทำไมหนูเอามาใช้ต่อเลย
ทำไม
เพราะว่าตอนที่หนูถามว่าพี่ณเดชน์แปลว่าอะไรพอถือว่าโอ๊ยเป็นพี่ชายเขาก็ต้องแบบช่วยน้องต้องอธิบายให้ฟัง แปลเป็นอย่างอื่นคำนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยพูดเลยพูด
นี่ไง เรียบร้อย
ครับผม หน้าผากแตกกันแล้วก็จมูกแตกกันหลับตาแล้วบอกว่า สัญญานะว่าเราจะอยู่ที่ด้วยกันตลอดไป
อุ้ยสัญญาแล้วห้ามคืนคำนะ บทบาทที่เขารับส่วนมากจะเป็นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเคยนึกอยากเล่นบทบาทไหนบ้าง
ยากุซ่าอย่างเงี้ย
ถ้าณเดชน์เป็นยากุซ่าแล้วเขาจะต้องเล่นเป็นตัวอะไรล่ะ
ยากุซี่
โหดกับลูกน้องโหดกับคนอื่นแต่พอเราได้มาเจอนางเอกเนี่ยแล้วแบบ รักจนขาดใจอย่างเงี้ยคือ
เขาเหมือนพูดเป็นในไงก็ไม่รู้
เป็นไปได้ไหมคู่นี้เนี่ยที่จะมีโอกาสได้รักกันจริงๆ
นั่นไง
นั่นไง
นี่ อ่ะอันนี้ก็เป็นฉากกุ๊กเล่นกันนะนอกกองกันไป แต่ว่าในฉากแต่ละฉากเนี่ย love scene ที่คุณเข้ากันเนี่ยถามจริงๆ คุณเขินกันไหม
เขินครับ
ค่ะเขิน
จริงเหรอคุณเข้าแบบ love scene เยอะขนาดคุณก็ยังเขินกันอยู่
เขินนะเพราะว่า ด้วยความที่เป็นผู้หญิงนะไม่เสียหายมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วก็ก่อนเข้าฉากต้องขอโทษน้องอะไรอย่างนี้ก่อน
ขอโทษคุณแม่ด้วยค่ะ
นี่ขอโทษคุณแม่ด้วย
บางทีคุณแม่นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์
อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ
เขาบอกเวลาคุณเขินปุ๊บเนี่ย คุณหูแดงขึ้นมาทันทีเลย
ครับ
อย่าว่าแต่ตอนนั้นเลยตอนนี้หูมันก็แดงอยู่ แล้วร้อนด้วย
อ๋อแล้วเขินอะไรล่ะ
มือผมชาหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันน่าเกลียดเปล่าเวลาอยู่ในฉากแล้วเราเขินหูเราแดงในระหว่างถ่ายอะ
มันก็ไม่สังเกตนะครับพี่
ผมยาว
ใช่
อ๋อผมมันปิด
ผมปิด
ของพี่หนุ่มตอนเล่นอ่ะหูจะดำระหว่างถ่าย
แล้วก็พือด้วยกระพืออย่างนี้ด้วย
กระดิกเงี้ย
นี่ไงเอางี้ดีกว่าพูดขนาดนี้นี่ผมมีประมวลภาพไว้ชม
มีเหรอ
เดี๋ยวไปชมนะครับว่าสังเกตดีๆนะครับหูคุณณเดชน์เนี่ยเขาแดงจริงหรือเปล่าไปชมครับ
ตุ๊กแกก็หน้าใส่ชนตุ๊กแกก็ ตุ๊กแกก็หน้าใส่ชน นั่นไงหูแดงจริงๆด้วย
นางฟ้ากำลังเอาหัวใจของนางฟ้า
เดี๋ยว
ใส่ลงไปในหัวใจของสายชน เราจะได้มีหัวใจดวงเดียวกันไง
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็ อุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เรา
โอ้ย
เห็นปะ
นี่
ป้าดูแล้วโอ้โหน้ำตาแตกเลยเนี่ย
นี่หน้าสาวๆเขาถึงได้บอกนะครับว่าตอนนี้ น้ำเข้าบ้านกรี๊ดกันใหญ่ก็บอกสายชนเข้าบ้าน
สายชนเหรอก
รี๊ดกันใหญ่
แต่เขาบอกว่ามีท่าตอนสัญญากันเนี่ย
อ๋อ
สาวๆนี่กรี๊ดกันสนั่นเมืองไหนยังไงสัญญากันยังไง
จริงๆมันเป็นประเพณีของเกาะมินค่ะที่แบบ
บ้านไหนยังไง
ในเวลาท่าสัญญา
โทษนะครับโทษนะครับแม่
โทษนะครับแม่
ก็แบบว่าจับท้ายทอยอย่างนี้มาแล้วก็แบบเอาหน้าผากแตะกันอย่างนี้
สัญญากันแล้วเหรอ
ไม่ต้องขอโทษแม่ยังไงนะ
คือ
ไม่ต้องขอโทษแม่พี่นะไม่เป็นไร
เป็นอย่างนี้ครับคือแบบว่าโทษนะครับโทษนะครับผมก็แบบว่าจับท้ายทอยมาฮะแล้วก็หน้าผากแตะกันแล้วก็จมูกแตะกันหลับตาแล้วก็บอกว่า สัญญานะว่าเราจะอยู่ที่ด้วยกันตลอดไป
อุ้ยสัญญาแล้วห้ามคืนคำนะ
เดี๋ยวนั่งลงนั่งลงนั่งลง
อ่ะพูดถึงเรื่องความหวานนี่จริงๆแล้วในทีวีเนี่ยนะฮะหวานจริงๆแฟนคลับเขาเลยบอกกันนะฮะบอกว่าเป็นไปได้ไหมคู่นี้เนี่ยที่จะมีโอกาสได้รักกันจริงๆ
นั่นไง
นั่นไง
มีโอกาสไหมเชียร์ไหมถามหน่อยเชียร์ไหมเชียร์ไหม
ถามหน่อยถ้าเขาเป็นแฟนกันโอเคไหม
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมฮะ
จริงๆ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเห็นน้องญาญ่าเนี่ยตั้งแต่ดวงใจคณีแล้วคือว่ารู้สึกกับน้องเป็นน้องสาวมากกว่าไม่ได้แบบคิดจะ
มันไม่มีเปลี่ยนบ้างเหรอแบบมัน
เอาหน้าน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังหล่นได้
ผมว่า ด้วยความที่น้องกับผมเล่นละครมาด้วยกันหลายเรื่องเลยนะแบบทำให้คนแบบคงคิดว่าแบบแบบอาจจะปิ๊งกันหรือเปล่า
หูแดง หูแดงหูแดง
หูแดงหูแดงเว้ยหูแดงเว้ย
หูแดงมาก
เนี่ยว่าเพราะว่าเราเจอกันทุกวันเราถ่ายละครทำงานด้วยกันเยอะค่ะ รู้สึกว่า เป็นพี่ชายคนหนึ่งอะค่ะ ไม่รู้สิคะเนาะ
เอ๊ะเขินนี่เขินนี่ก็เขินนี่ก็เขินนี่เล่นกันมา3เรื่องติดต่อกันทำงานด้วยกันวันหนึ่งนะเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายละครด้วยกันเดี๋ยวจะคิดถึงกันเคยดู
ก็คง
เฮ้ยเวลาคุณไม่คุณไม่รู้สึกเหรอเวลาคุณเล่น น่ารักดีนะแล้วคุณก็ต้องแสดงอารมณ์จริงอ่ะคุณก็ต้องคิดข้างในเป็นอินอ่ะต้อง inner
นิดนึงนิดนึง
ว่าจะ
อ๋อแต่พอถึงเวลาเราก็
เรารู้ว่ามันเป็น
ไม่จริง คนนี้ไม่ได้มีอะไรกันมันไม่ได้คอยช่วยเหลืออะไรกันขนาดนี้หรอกคุณลองดูสิครับ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
นี่เวลาเขาจะถ่ายอะไรณเดชน์ก็ต้องไปคอยช่วยถือ
คือรูปนี้เป็นรูปที่ไป fitting เสื้อผ้าของธรณีนี่ใครครองกันครับแล้วก็อันนี้คือแบบถือ reflect
เสียงอย่าสั่นเสียงอย่าสั่น
ช่วย
อยากให้เขาสวยไงแสงเสริม
บอกตรงว่าผมเรียนภาพยนตร์เรียนที่มหาลัยเรียนวิชาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ก็แบบว่างานภาพยนตร์ด้วยแล้วก็ต้องอาศัยพวกนี้ในการที่ไปทำงานต้องฝึกด้วย
สวย
โอเค
ดูแววตาผมเนี่ยคนโกหกไม่ตายอย่างนี้หรอครับ
ตาไม่ลอกแรก ตาจะไม่ลอกแรกตาจะไม่ลอกแรก
ตาแข็งเลยอะตาแข็งทื่อเลยอ่ะ
แต่อันนี้สิ
ครับผม
ยังไงเนี่ย
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
คุณก็ต้องถ่ายกันสองคนอยู่ไปมาเงี้ยเหรอ
เนี่ยกล้องผม
อยากพูด
ตอนที่หนูถ่ายคนอื่นพี่เขาไม่ถ่ายรูปไงคะตอนที่หนูถ่ายพี่ณเดชน์เขามาถ่าย
อันนี้พี่ได้มาจากมือดี
อ๋อจ้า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 
คืออันนี้ไปเที่ยวด้วยกัน
เออเที่ยวไหนล่ะ
เที่ยวที่อัมพวา
ไปกี่คน
ไปสองคน
นั่นไงนั่นไง
คือไปถ่ายละครเรื่องเกมร้ายเกมรักนี่แหละครับก็เป็นฉากที่แบบว่าบังคับนางเอกไปบังคับฟรดาไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็บังคับให้เขาถ่ายรูปดูหน้าเขาทีไม่ค่อยเต็มใจเลยเนี่ย
ไม่เต็มใจเขาก็เลยต้องมาหยิกให้ยิ้ม
โอเคโอเคโอเค
อะไรวะอีพี่ลิงได้มาเท่านี้
มีไหมมีไหม
ยังไม่หมดนั่นอาจจะเป็นภาพนิ่ง แต่เนี่ยเขาอยู่บนเวทีแต่สุดหล่อนั่นน่ะไปเกาะ ขอบคอนเสิร์ตเขาให้กำลังใจ คือณเดชน์คิวแน่นจะตายอยู่แล้ว เย้ แล้วอุตส่าห์ปลอมตัวเป็นโนบิตะแล้วด้วยนะ
ไม่ปลอมไม่ปลอม
คนยังจำได้อะคิดดู
คือจริงๆเนี่ยพาคุณแม่ไปด้วยพา
อ๋อพาแม่ไปดู Yaya ด้วย
ไปดูคอนเสิร์ตไปเชียร์พี่เบิร์ดเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดแล้วก็พาคุณแม่ไปด้วยเพราะขอบัตรได้
ไม่แต่เพราะว่า ถ่ายละครด้วยกันตลอดไงคะแล้วหนูติดไปเล่นคอนเสิร์ตพี่เขาก็ต้องว่างไงคะก็เลย
อาศัยช่วงเวลานี้ก็จริงๆจริงๆก็ไปเชียร์น้องด้วยอยู่แล้ว
โอเคโอเคยอมมีเหตุผล
มีอะไร
แล้วตกลงไม่มีโอกาสนะที่จะเป็นแฟนกันไม่มีโอกาสนะ
ไม่มีหรอกครับผมสงสาร
อย่าไปพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวในอนาคตเราก็ยังไม่รู้
ใช่บอกไปสิอนาคตไม่รู้
อนาคตผมไม่ทราบครับตอนนี้อะไรก็พูดกันไปก่อน
ตอนนี้เป็นพี่น้องกันตอนหน้าติดตามเอาเองแล้วกันครับ
เดี๋ยวดูนะผม
ต้องบอกว่าบทบาทที่เขารับส่วนมากจะเป็นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเคยนึกอยากเล่นบทบาทไหนบ้างเนี่ยยังไม่ได้เล่นอะอย่างณเดชน์เนี่ย
อยากเล่นเป็นยากุซ่าอย่างเงี้ย
ถ้าเล่นคู่กับเขาเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ถ้าณเดชน์เป็นยากุซ่าแล้วเขาจะต้องเล่นเป็นตัวอะไรล่ะ
ยากุซี่
ยากุ ช่างเหมาะสมกันเลือกเกินยากุซี่
อยากแบบเป็นยากุซ่าที่แบบว่าโหดกับลูกน้องโหดกับคนอื่น แต่พอเราได้มาเจอนางเอกเนี่ยแล้วแบบ รักจนขาดใจอย่างเงี้ยคือ
เขาเหมือนพูดเป็นในในไงก็ไม่รู้
รอดูจะรอดูบทบาทนี้
ครับผม
ยากุซ่ากับยากุซี่
แต่คุณผู้ชมคิดเหมือนพวกเราอย่างหนึ่งนะว่าเราสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันอะเคมีเขาตรงกันอะ
ใช่
มันดูน่ารักอะ
เพลินดูเพลิน
เดี๋ยวเขาจะมีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องล่าสุดที่คุณกำลังถ่ายกันอยู่
ธรณีนี่ใครครองครับ
นี่
ติดตามกันไป
ครับผมนะฮะเอาละสุดท้ายนี้นะฮะให้ทั้งคู่ฝากละครเรื่องนี้นะฮะรวมถึงให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมตอนนี้ คุณณเดชน์เองก็บ้านน้ำท่วมอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเชิญครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆคนเลยครับก็ทุกคนร่วมกันช่วยส่งทั้งแรงใจส่งทั้งเงินที่บริจาคไปว่าจะเป็นถุงชูชีพหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยทุกคนก็ทำกันเต็มที่อยู่แล้วผมก็อยากให้ทุกคนสู้ๆไว้
ครับผมละครฝากไหมฮะ
ละครฝากครับผมฝากละครไหมครับ
ค่ะยังไงก็ขอ <laughs> อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ส่งกำลังใจผ่านจอทีวีไปเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วยังไงก็อยากฝากละครด้วยถ้าอยากให้ทุกคนคลายเครียดค่ะจากภาวะน้ำท่วมก็เปิดช่อง3มาดูเกมร้ายเกมรักนะคะ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญค่ะ ที่ทำให้เราได้ยิ้มก่อนนอนในคืนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณน้องนางฟ้านะคะ มากๆ เดี๋ยวต้องปล่อยตัวให้กลับบ้านขึ้นสวรรค์กันไปก่อนเพราะช่วงหน้า
สายชนยังอยู่
ยังอยู่กับเราเดี๋ยวอีกมีอีกสองหนุ่มมานั่งสมทบด้วย ตอนนี้ขอบคุณน้อง Yaya ก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเราพักสักครู่เดียวอีกสองหนุ่มหล่อจะเป็นใครจะมาประกบสักครู่ค่ะ